นะครับ ตอนนี้อยู่กับการแข่งขันแข่งรถกันนะครับ อันนี้ทีมอะไรครับผม อันนี้ทีมอะไรครับอันนี้ทีมอะไร
ดีซิ่ง
ดีซิ่งนะครับโอ้โห ส่วนทีมนี้กำลังวางแผนกันนะครับ
แบ่งเอาทีมละคนจับฉลาก
อันนี้กำลังวางแผนนะครับ
ยอมสักทีมเลยตอน
ทีมนี้นะครับทีมนี้ว่าไงครับ
สบาย
สบาย
ดูหลังเอา
อ้าว
It's the one and only.
อ๋อทีมดีซิ่งอยู่ ขอสโลแกนทีมหน่อยครับ
ทีมแพ้ถือตำรวจ
เฮ้ยทีม
แรงสมน้ำสมเนื้อ
ดีซิ่งแล้วก็ทีมแห้งแรงแล้วก็ทีมสมน้ำสมเนื้อนะครับ
เฮ้ยเปลี่ยนสีเปลี่ยน
มา
อันนี้
ตัวแทนจับฉลากนะครับ
เปิดพร้อมกันเด้อ
อันน้อยสุดนี้ได้อันนั้นมันบ่จะเริ่มก่อน
หน่อยสุดเริ่มก่อน
เดี๋ยว number 100พี่ number 100
เปิดพร้อมกันเลย
100อ้าว
07 045 07
055
เอ้ยแข่งกัน
ชิบหาย
ประจำที่ครับประจำที่ประจำที่
ตำกองลงคือชนะ
นี่นะครับรถแข่งเข้า เทียบท่าแล้วนะครับผม ส่วนนี้คือผู้เข้าแข่งขัน3คนนะครับ นี่คือกองเชียร์ครับผม
เดี๋ยวพวงมาลัยล็อก มันล็อกไหน มันล็อกแล้วมันลำบาก อันแรก มันล็อกแล้วมันลำบาก
เอาไป ตามลงให้เขาบังคับเหรอ เอาใครจะบังคับพวงมาลัย เบิ้งสัญญาณดีมนะ เอา
พร้อมยังพร้อม
พร้อมอย่ายกมือพร้อมอย่ายกมือ
พี่กิจจกดึงง่ายกว่า พอล็อกตรงนี้แล้วบอล พี่กิจประตูดึงง่ายกว่า
เดี๋ยว พร้อมอย่ายกมือพร้อมอย่ายกมือ เอาซ้ำเซนเอาใส่เซน เออพอ เอาเลยพร้อม ไป เอ้ยไป
แก้ไปแก้ไปเบียมแก้ไป15 20
ได้ไหมครับ
15 20
ทีมที่สองนะครับผมคือทีม สมน้ำสมเนื้อนะครับผม
เอาเลยตรงนี้
คนที่กำลังมาครับ
ไปคุ้มเลย
เขาคุ้มเลยเหรอ
พอรถไหลปุ๊บเจ้าโดดขึ้นเลย พอ
เปิดตัวดิเปิดตัวดิ
เปิดประตูไว้เลยพอรถไหลโดดขึ้นเลย
ไอ้ตัวยานทางนู้นตัวยานทางนู้นเตรียมตัว
เตรียมตัว โอเค ไปแล้วครับทีมสมน้ำสมเนื้อประตูหน้าประตู เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ เฮ้ย
เอาแล้วเขาเกลียด
ไอทีมดีดซิ่งว่าไงครับทีมดีดซิ่ง
ไม่กลัวครับไม่กลัว
เมาแล้วไม่กลัวแล้ว
ดีดซิ่งว่าไงครับดีดซิ่ง ซิ่งครับเชิญเข้าประจำที่ครับผม
ใช่วะ ใช่วะ
ดีดซิ่งสู้ตายไหมครับ
สู้แต่ไม่ตายครับ
เขา13 วินะครับผม ต้องเร็วกว่า13 วิอ่ะ
เวลา10 วิพอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกรรมการอยู่นี่เฮ้ยปรับแพ้เลยปรับแพ้เลยดิ เหยียบเส้นนะ มาอีกมาอีก ว้าว้าว้า ไม่เปิดประตูเหรอ เดี๋ยวเดินหน้าอีกมีข้ามเส้นข้ามเส้น อ๋อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปไปไป เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยสุดท้ายเลย
โอ้
ไปแยกย้าย
แยกย้าย
มาประกาศผลรางวัลครับ
สมน้ำสมเนื้อได้
กี่วินาทีครับผม
13วิ
สถิติแรกของมิตรภาพบึงกาฬนะครับโดยการแข่งเข็นรถนะครับ 13.88 วินะครับผม
โม้ไว้เยอะเลย
ได้ดีซิ่งดับซิ่งไม่บาด
เป็นไงครับดีซิ่ง
ดับซิ่งแล้วตอนนี้ยาหมด
อย่าเติมอย่าเติมจากไหนแล้วมาดิ
ไอ้ตะเป้หุ้มหุ้มแม่กูเงินไหลเมฆกับ
เป็นไงครับขอทำความรู้สึกหน่อย
ประตูที่มือเปิดประตู
มอบรางวัล
มันไม่ถอดลง มันตาดลง
ไอ้นี่ตัด เหนื่อยชิบหายเหี้ย
ดีซิ่งอ่ะ ถ่ายรูปได้กล้อง